ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมายตกปลาธรรมชาตินะครับ ซอยวัดบานพังนะครับผมหรืออะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้จักวัดกู้ก็จะขี่รถมาเรื่อยๆนะครับผ่านวัดกู้มาก็จะมาเจอซอยอมติชนก็มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆก็จะเป็นวัด วัดหง วัดหงทองอะไรสักอย่างฮะเข้ามาตรงนี้แล้วก็จะมีวัดบานพังนะครับวัดบานพังเข้ามา ที่เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ของ Sompong Travel นั่นคือวังปทุมนะครับผมตรงข้ามกับวังปทุมนะครับตรงนี้ก็จะมีหมายตกปลานะครับ ส่วนโป๊ะที่เห็นนั่นก็จะเป็นโป๊ะอารักขานะครับผมโป๊ะอารักขาวังนะครับ มันจะมีร้านอาหารนะร้านอาหารหนึ่งครับครัวเย็นสบายนะครับซึ่งเมื่อกี้ Sompong Travel ก็นั่งทานอยู่นะครับอันนี้นะว่า คุณลุงเจ้าของร้านบอกว่าตรงนี้ฮะมีหมายตกปลาธรรมชาตินะครับก็ Sompong Travel ก็เลยเข้ามานะครับเข้ามาดูว่าหมายเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งดูจาก หมายแล้วก็ ก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ธรรมดาครับที่วางเบ็ดก็ยาวครับนะฮะยาวไปนู่นฮะตรงตรงตรงที่เห็นหลังคาแดงๆก็คือเอ่อเป็น เอ่อที่อารักขานะครับผม นะครับ เรือนอารักขานะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับปลานะครับว่าได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าช่วงนี้สวะมันเข้านะครับผมสวะเอ่อเข้านะครับลมมาก็เลยเอ่อตีเบ็ด ไม่ได้เยอะครับพี่ก็ตีอยู่คันหนึ่งนะครับ นะครับผม ส่วนตรงโน้นที่ เอฟ ซี มองเห็นนะครับนั่นคือสะพานนะครับนวลชวีนะครับ ซึ่ง Sompong Travel ก็เคยไปทำหมายตกหมายไปทำทำคลิปให้ให้ให้ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆนะครับ ได้ชมบ้างก็ประมาณ สองสาม คลิปนะครับนู่นคือสะพานนวลชวีนะครับ นะครับที่เห็นเขียวๆนู่นนะครับผมสะพานเป็นสะพานนวลชวีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวังปทุมนะครับผมซึ่งเราข้ามไปไม่ได้นะครับเราก็เลยมาตกกันตรงนี้นะครับผม นี่นะครับหมายตกปลานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า พี่เขาได้ปลาตัวประมาณไหนนะครับไซส์ปลาหมายนี้ว่ามันจะใหญ่ไหมครับแต่ว่าช่วงนี้สวะเข้านะครับผมพี่เดี๋ยวผมรบกวนยกปลาให้ผมหน่อยสิ ยกดูปลาหน่อยว่ามันเป็นยังไง ไหนแล้วมาดูปลาแล้วมา นี่ครับมาเรามาดูปลากันนะครับผมขออนุญาตดูปลาพี่เขา มีเบ็ดมาสองคันนะครับตกมานานยังครับเนี่ย ตกตั้งกี่โมงละ
บ่ายเที่ยง
เที่ยงเที่ยงนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามนะครับเดี๋ยวก็หวยจะออกแล้วผม นี่ครับมาดูพี่เขาตกปลานะครับว่าปลาไซส์ปลาตะโกกหมายนี้หมายเอ่อเรือนอารักขาเนี่ยจะตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับนี่ครับได้ประมาณห้าหกตัวนะครับปลาที่ได้ก็ตะโกกล้วนๆใช่ไหม
ใช่
นี่คือปลาตะโกกนะครับ
ตะเพียนด้วย
มีตะเพียนตัวหนึ่งไม่ใช่ตะเพียนแล้วอันนี้ปลาปลาหางแดง
ปลาอะไร ทางแดงอ่ะ
หางแดงอ่ะปลาตะเพียนไม่ใช่เออปลาปลาขาวหางแดงครับนี่ครับปลาก็ประมาณ เกือบสองโลได้เนาะ
ประมาณสองโล
โลสองโลนะครับนี่ครับปลาครับแต่ว่าช่วงนี้พี่เขาบอกว่า ตะวันมันเข้านะครับเดี๋ยวคงออกแหละนะครับช่วงน้ำลงนะครับน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็เหยื่อที่พี่เขาใช้นะครับเราไปดูเหยื่อที่พี่เขาใช้เขาใช้เหยื่อเลยพี่คุณพี่ใช้เหยื่อขนมปังเหรอ ขนมปังครับเอ่อ นี่ครับผมนี่ครับเป็นเหยื่อ ขนมปังปั้นเมื่อเขียวอ่ะเลืออะไรเขียวเขียวไผ่เขียว ฮะ ขนมปังนะครับนี่ครับขนมปังขนมปังธรรมดาตอนนี้นะฮะ ตีรอยมาอะไรบ้างอะไรบ้างครับใช้เบ็ดสองตัวนะครับ นี่นะครับผม ก็เดี๋ยว เอ่อก็มาลุ้นกับพี่เขานิดนึงนะครับว่าเอ่อจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นแป๊บนึงนะครับผม ครับเนี่ยที่เห็นพี่ๆเขาพี่เขาตั้งเบ็ดไว้นะครับก็คือว่าตั้งสูงนะครับพอตีไปแล้วเราตั้งตั้งสูงนะครับตีไกลครับตีประมาณนู้นนะกลางๆน่าจะประมาณสามสิบกว่าเมตรครับ ตีไปแล้วก็ตั้งตั้งเบ็ดไว้สูงนะครับเพื่อที่จะให้สวะมันรอดใช่ไหมพี่ เออถ้างั้นถ้าเกิดอย่างนั้นนะได้แต่สวะนะครับผม สวะก็ผักตบชวานี่แหละครับเขาเรียกสวะนะครับ นี่ครับบรรยากาศหมายนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับแต่ว่า อาจจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับผมต้องรอนิดหนึ่งนะครับ ครับเมื่อกี้ดูครับดูปลาครับดูตัวปลาสวายครับสวายใหญ่ครับ สวายหรือปลาบึกก็ไม่แน่ใจครับขึ้นตัวเบ้อเร่อเลยครับผม แต่ไม่กินเหยื่อครับ ก็เดี๋ยวจะลุ้นกันสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยว Sompong Travel ก็จะพาเดินออกไปตรงวัดนะครับว่าทางเข้ามาเป็นยังไงนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ รอลุ้นอยู่ ประมาณห้านาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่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 กินนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะลุ้นกันสักพักแล้วก็จะเดินออกไปนะครับว่าทางเข้ามาหมายนี้มันเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับตกปลาก็ต้องทำใจนะครับบางทีสวะมาอะไรเงี้ยนะฮะ ทางตรงโน้นที่ผมเดินเข้ามานะครับก็จะเดินเลาะๆไปตรงนั้นได้นะครับก็คือจะไปเจอวัดนะครับวัดบานพังนะครับ เอ่อส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซอยเล็กๆเดินเอ่อมีมอเตอร์ไซค์มาได้ครับรถใหญ่ไปไม่ได้ครับออกหน้าโครงการพัดสอนเป็นหมู่บ้านนะครับ ก็จะขี่เลาะๆเข้ามานะเลียบเอ่อฝั่งเจ้าพระยานะครับผม นี่ครับบรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยเงียบสงบดีครับตกปลานะครับ ก็จะมีร่มให้อยู่นะครับซุกตามต้นมะม่วงนะฮะแถวๆนี้ฮะ นี่ครับเมื่อกี้ผมก็คุยกับพี่เขานะครับว่าถ้าเกิดเราออกไปนิดนึงก็จะมีหมายหนึ่งนะครับเป็นหมายวัดสลักเหนือนะครับ ก็ข้างๆอนามัยก็สามารถที่จะตกได้เลยนะครับ นู่นนะครับไปทางฝั่งสะพานนนทวีนะครับ นี่ครับมาแล้วครับสวะครับใหญ่โตมโหฬารเลยครับ พอนี่ครับต้องมุดมุดดำน้ำแล้ว พี่เขาจะดำน้ำนะครับ ปลาตะโกกที่ตกได้ครับประมาณห้าหกตัวนะครับ ครับ Sompong Travel คงจะไม่รอนะครับว่า พี่เขาจะได้ไหมนะครับได้เพิ่มไหมแต่ว่าคือผมก็จะเดินออกไปนะครับว่าทางเข้ามามันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวตาม Sompong Travel มาเลยนะครับผม นี่ครับจะเป็นสันเขื่อนตกได้ตลอดแนวนะครับแต่ว่าช่วงนี้สวะมันมานะครับ ก็ไม่รอนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูอีกหมายหนึ่งที่เขากำลังตกอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม นี่ครับจะมีบันไดลงนะครับที่ตักปลานะครับ นี่คือเป็นนนครับปลาปลาผุดครับ นี่ก็วางได้เลยครับผม นี่คือทางที่ผมเข้ามานะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นวัดนะครับ นู่นนะครับทางนั้นวัดนะครับผม มานะครับ ส่วนตรงนี้ปลาตะโกกที่พี่เขาตกได้นะครับ นี่ครับปลาตะโกกประมาณสี่ห้าตัวเหมือนกันตกแล้วก็ขังไว้นะครับ ตกแล้วก็ขังไว้ อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ลงเบ็ดเหรอครับ นี่ครับพี่เขาก็มาตกเหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าสวะมันเยอะนะครับ พี่เขาก็ไม่ลงนะครับลงไปแล้วมันไม่ได้ ตีไปใต้โป๊ะไม่ได้เลยพี่ อ๋อติดเป็นเป็นหินเป็นตอเป็นหินนะนี่นะครับ มาตกบ่อยไหมครับผม
ก็แทบทุกวันนะครับ
อ๋อแทบทุกวันอันนี้ตกกลางคืนก็ตกได้ใช่ไหม อ๋อครับ นี่นะครับพี่เอ่ออันนี้เขาเรียกวัดอะไรนะครับลืมวัด
บางพัง
วัดบางพังบานพัง
บางพัง
บางพังอ่าวัดบางพังนะครับผม นี่ครับเมื่อกี้ก็ไปดูหมายมาแล้วตรงนู้นนะครับที่เดินมานะครับผม ก็พี่เขาก็ตกยังไม่ได้ครับเพราะว่าสวะเยอะนะครับยังเอาเบ็ด วางไว้ข้างบนอยู่นะครับ ต้องรอให้สวะออกก่อนนะครับหรือน้ำขึ้นถึงจะตกได้นะครับ เดี๋ยว Sompong Travel ก็จะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี เดินออกไป เอ่อ ข้างหน้านะครับผมว่าวัด ทางเข้ามาเป็นยังไงนะครับ ครับตรงนี้ก็จะมีของกินเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น ไอติมนะครับ นี่ก็จะเป็นประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำนะครับ ก็น่าจะตกได้เหมือนกันเขตวัดนะครับใกล้วัด เข้ามาก็จะเป็นตัวโบสถ์นะครับ เรือน หมู่เรือถวายอารักขา โอเค นี่นะครับตัววัด ก็จะประมาณนี้นะครับ คือทางเข้ามานะก็ต้องผ่านวัดนะครับถ้าไม่ผ่านวัดก็มาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้คือต้องผ่านวัดนะครับผ่านโรงเรียน ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวขายนะครับก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรพวกนี้บรรยากาศก็นั่งกินริมริมริมฝั่งโน้นนะครับ นั่งได้เลยครับ แต่เราจะไม่เข้าไปนะครับ ก็ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านอาหารนะครับที่ Sompong Travel นั่งทานนะครับ เป็นร้านอาหารครัวเย็นสบายนะครับ คือเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นนะครับชัดเจนเป็นหน่วยปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยตำหนัก จักรีบงกชนะครับ นี่ครับกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ นี่ครับร้านอาหารนะครับที่ Sompong Travel นะครับมาทานนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมมัน นี่คือตัวร้านอาหารนะครับ นี่ครับร้านอาหารนะครับ เอ่อเป็น เย็นสบายชายน้ำนะครับ ข้างบนก็นั่งได้นะครับข้างบน จะมีห้องน้ำห้องอะไรให้นะครับ นี่ครับบรรยากาศในร้านนะครับ ก็ตรงนี้ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูกค้านะครับ ลูกค้ายังไม่มีนะครับ ส่วนทางเข้ามานะครับ ก็ถ้าเกิดเราผ่านวัด วัดหงมานะครับผม ก็จะมีอีกซอยหนึ่งครับเลี้ยวเข้ามาได้เลยครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยครับ นู่นนะครับทางเข้ามาครับ ครับมาก็จะมาเจอตรงโค้งนี้นะครับเข้าไปในวัดนะครับก็จะมาเจอร้านอาหารเย็นสบายนะครับร้านอาหารเย็นสบายชายน้ำนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับก็ถ่ายมาพอสมควรแล้วครับหมายตกปลานะครับ ที่เห็นเมื่อกี้ก็ ก็ลองเข้ามาตกดูนะครับผมถือว่าใช้ได้เลยครับเพราะว่าบรรยากาศที่วางเบ็ดอะไรเนี่ยถือว่าใช้ได้ครับแต่ก็จะแดดร้อนนิดนึงนะครับผม นะครับทางเข้ามานะครับ อ่าโอเคครับ Sompong Travel ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็พามาชมร้านอาหารชมวัดแล้วก็ม้วนเดียวก็หมายตกปลาธรรมชาตินะครับ เอ่อ เลยนะครับผม วัดบางพังนะครับผม โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจในการหาหมายตกปลาธรรมชาตินะครับฝั่งตรงข้ามกับวังปทุมนะครับผม ฝั่งโน้นนะครับที่เห็นก็คือสะพานนวลชวีนะครับผม โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ